สวัสดีวันเข้าสวนอีกแล้วนะคะ หนึ่งไม่ได้อัปเดตในสวนให้ดูนานแล้วเนาะ ส่วนมากก็เป็นดอกดาเลีย อันนี้ดอกดาเลียสีขาวเป็นดอกที่สองนะคะ หนึ่งเอาไม้ค้ำไว้ ผูกติดไว้เลยนะคะ ถ้าไม่ผูกติดไว้หักแน่นอน ก็เหลืออีกดอกสองดอกที่กำลังบานนะคะ หนึ่งต้องหาไม้มาค้ำนะคะ เพราะว่าเขาดอกค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็สีเหลืองเริ่มทยอยเหี่ยวไปแล้ว แล้วก็สีชมพูกับสีแดงยังชูช่ออยู่นะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ช่วง เอ่อ ฤดูใบไม้ผลิถึงหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยแบบว่าบานค่อนข้างนาน มีสีชมพูแอบอยู่ตรงนี้หนึ่งดอกนะคะ นี่แหละ ก็ในสวนหนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี เอ่อ ดอกกุหลาบที่กำลังเริ่ม ติด ติดช่อดอกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะบานเป็นสีอะไร เพราะว่าหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือดอกไฮเดรนเยีย ซึ่งเปลี่ยนสีไปเยอะมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนสีไปเยอะมากๆเลย ก็คือสีเขาแบบว่าสีเริ่มเข้มมากแล้ว หนึ่งต้องเริ่มตัดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนึ่งรอให้ เอ่อ ให้เขา ให้เขาหนาวกว่านี้นิดนึง <laughs> ให้สีเขาเปลี่ยนมากกว่านี้นิดนึง แล้วหนึ่งจะตัด ตัดช่อดอกเขาออกนะคะ แล้วก็ในแปลงนะคะ ในแปลงนี้ก็คือหัวไชเท้านะคะ หนึ่งเอามาโรยไว้ค่อนข้างถี่นิดนึง หนึ่งว่าเดี๋ยวหนึ่งจะเอาไข่เปลือกไข่มาโรยนะคะ ป้องกันไม่ให้ตัวทากเขามาแทะใบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะถอน ถอนออกด้วยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างถี่นิดนึง หนึ่งเอาไอเนี้ยมากันไว้กันกระรอกขุดนะคะ เพราะว่าแปลงนี้หนึ่งปลูกดอกไฮยาชินกับทิวลิปไว้นะคะ อันนี้ก็คือหัวไชเท้าก็ถี่นิดนึง <laughs> เพราะหนึ่งไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นเยอะไม่เยอะอะไรประมาณนี้ หนึ่งก็เลยโรยไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งมาถอนทีหลังนะคะ ก่อนที่จะโรยเปลือกไข่เนาะ ป้องกันทาก แล้วก็ อ่า ตรงนู้นก็เป็น ก็คือทั้งแถบนี้ก็คือเป็นดอกทิวลิป แล้วก็ดอกไฮยาชินนะคะ แล้วก็อันนี้เลยที่เห็นเป็นเขียวๆขึ้นมานี้ก็คือผักคะน้านะคะ อันนี้ผักคะน้าหนึ่งไม่ได้ตั้งใจจะปลูกนะ <laughs> ที่มันขึ้นเพราะว่ามันมีเมล็ดที่เป็นแบบว่าหนึ่งปล่อยให้เขาแก่ใช่ป่ะ แล้วคราวเนี้ยหนึ่งก็ถอนถอนต้นก็ทิ้งแล้วหนึ่งก็บี้บี้บี้นึกหนึ่งไม่คิดว่าเขาจะขึ้นไง แล้วหนึ่งก็พรวนดินแล้วเขาก็ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็คือคะน้าแล้วเดี๋ยวหนึ่งต้องมาพรวนดินนะคะ เอ้ยไม่ใช่พรวนดิน หนึ่งต้องเอาเปลือกไข่มาโรยแล้วค่อยแล้วค่อยให้ปุ๋ยขี้ไก่ทีหลังนะคะ เพราะว่า เอ่อ หนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นไม่ขึ้น หนึ่งก็เลย อ่า โรยไป หนึ่งก็เลยบี้บี้ไปแล้วสรุปแล้วเขาขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือคะน้ากับหัวไชเท้านะคะ แปลงนี้เป็นดอกไฮยาชินกับทิวลิปนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ขึ้นตอนนี้หรอก ไฮยาชินกับดอกทิวลิปเขาก็จะขึ้นประมาณเดือน เอ่อ มกรากุมภาอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้ผักที่แบบ เอ่อ ฤดูหนาวขึ้นมาก่อน ก็คะน้าก็ขึ้นมา หนึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนเนาะ เพราะว่าเริ่มหน้าหนาวแล้ว แล้วก็ไฮเดรนเยียนะคะ อันนู้นไฮเดรนเยียเมจิคอลสีชมพูนะคะ แล้วก็อันนู้นแมว <laughs> แมวอยู่บนหลังคา หนึ่งก็ว่าก้อนอะไรดำๆอยู่บนหลังคา อ๋อ มานั่งเฝ้าแม่อยู่ตั้งนานเพิ่งเห็น มาดูดอกไฮ ไม่อยู่กำลังจะบอกว่าดอกไฮยาชิน มาดูดอกไฮเดรนเยียกันต่อนะคะ ก็คือไฮเดรนเยียเมจิคอลนะคะ สีเริ่มแก่หมดแล้วนะคะ เริ่มเป็นสีเขียวหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวรอให้เขาแห้งกว่านี้นะคะ หนึ่งถึงจะตัดช่อดอกออก พอหนึ่งตัดช่อดอกปุ๊บก็คือ มันจะทำให้เขาปีหน้านะคะ ปีหน้าเขาจะได้แตกช่อดอกออกมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหนึ่งค่อยทยอยตัดเนาะ ตอนนี้หนึ่งก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าเอ่อบาง บางช่อเขาก็ อันเนี้ย ช่อนี้สีเริ่มเข้มนะคะ แล้วก็ช่ออื่นก็เริ่มเขียวหมดแล้วนะคะ เขียวหมดแล้ว เขียว อันนี้ อันนี้ยังไม่เขียวนะคะ อันนี้ยังเป็นชมพูอยู่ คือแถบนั้นเขียวแล้ว ถ้าเขียวแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ อันนี้ยิ่งเขียวเข้มเลยนะคะ เขียวเข้มแบบนี้ตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาแก่แล้ว นี่ก็คือไฮเดรนเยียเมจิคอลนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาเข้าไปดูใน greenhouse นะคะ มาแล้ว <laughs> greenhouse หนึ่งโล่งมาก <laughs> หนึ่งเหลือ เหลือผัก อันนี้ก็คือผักขะแยงนะคะ มันก็ไม่โตให้หนึ่งเนาะ หนึ่งก็ปลูกไม่เป็นอ่ะ เขาให้มาปลูกหนึ่งก็เลยปลูกนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็คือผักแพรวนะคะ ผักแพรวหนึ่งตัด ตัดไปสองรอบแล้ว คือตอนแรกหนึ่งก็ปลูกไม่เป็นเนาะ ปลูกยังไง ก็คือหนึ่งไม่รู้อะ คือตอนนี้รู้แล้วนะคะ ว่าปลูกผักแพรวปลูกยังไง ก็คือตัด ตัดบ่อยๆ แล้วเขาจะแตกนะคะ เป็นพุ่มๆ แล้วหนึ่งตัดไปสองรอบแล้วนะคะ แต่ว่าตัดแล้วหนึ่งก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าหนึ่งกินไม่เป็น แต่คือหนึ่งตัดแล้วไปให้เพื่อน เพื่อนให้มาปลูกนั่นแหละ แล้วหนึ่งก็เอาไปให้เขากิน เขาบอกว่าทำไมไม่หัดกิน ปีหน้าปลูกเยอะๆเลย เพราะว่าพอปีหน้าหนึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าปลูกยังไง หนึ่งก็เลยเดี๋ยวปีหน้าค่อยปักชำแล้วก็ปลูกใหม่ เพราะว่าคิดว่าเขาจะรอดอยู่แล้วนะคะ หน้าหนาว แต่ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวซื้อมาชำแล้วก็ เอ่อ ปลูกใหม่ แล้วก็ที่เหลือนี่เลยก็คือตะไคร้หนึ่งนะคะ ตะไคร้หนึ่งว่าหนึ่งจะมาตัด เอ่อ ใบแก่ๆนี้ออกนะคะ ตะไคร้หนึ่งต้นอ้วนมากเลยนะคะ มีกี่ต้นนะ หนึ่งนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าต้น ก็ค่อนข้างอ้วนต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็คือตะไคร้หนึ่ง มันไม่เป็นกอใหญ่เนาะ เพราะว่าเราปลูกในกระถางอะ่ะ อืม ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ นี่แหละใน greenhouse หนึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็เตรียมไว้ว่าหนึ่งอาจจะปลูกพวกผักสลัดเนาะ ผักสลัดแล้วก็ผักชีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิด เอ่อ เขาอยู่ใน greenhouse อ่ะ ช่วงหน้าหนาวอ่ะ เขาก็ยัง อ่ะ อยู่ได้ปลูกได้นะคะ หนึ่งว่าจะปลูกผักช่วงหน้าหนาวนี่แหละ แต่ก็ดูก่อนเพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยสบายบ่อย หนึ่งก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ออกมาใน เอ่อ ในสวนเท่าไหร่ ก็วันนี้ทำความสะอาด greenhouse นะคะ อ่ เขาเรียกว่าทำความสะอาดชุดใหญ่ แล้วก็เอาต้นพริกที่ เก่าแล้วแก่แล้วนะคะ ออกไปทิ้ง ซึ่งพริกหนึ่งก็ไม่ได้กินหรอก ก็เป็นพริกเขียวๆนะคะ ก็ไม่ได้แดงเท่าไหร่ ก็หนึ่งก็เก็บแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือกรีนเฮาส์แล้วก็ในสวนหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ดอกอ่าไฮเดรนเยียหนึ่ง หนึ่งทยอยตัดเข้าไปอยู่แล้วนะคะ หนึ่งไม่ได้รอตัดทีเดียว มันก็เลยแบบว่าดูเขาสดชื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอตัด พอตัดดอกออกแล้วเขาก็เลยสดชื่นนะคะ หนึ่งจะพยายามจะไม่ให้เขาเป็นพุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นนี้แหละที่หนึ่งจะเอาขี้เถ้ามาใส่นะคะ จะให้ดอกเขากลับเป็นสีเดิม ก็นี่แหละในสวนหนึ่งไม่มีอะไรมาก ก็ที่หนึ่งเหลือที่จะเอาลงดินก็คือเอ่อเจ้าดอกไฮเดรนเยียสีเขียวที่แปลงร่างเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือหนึ่งที่หนึ่งต้องเอาลงดินนะคะ และที่จะต้องเอาลงดินอีกสองอย่างก็คือนี่เลยนะคะ กุหลาบนะคะ กุหลาบหนึ่งซื้อหนึ่งเพิ่งซื้อมานะคะ ก็นั่นแหละ นี่ก็ในสวนหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พริกหนึ่งมันถามว่ามันโตไหมมันก็ไม่โตนะ เดี๋ยวหนึ่งให้ดู เนี่ยพริกหนึ่งมันก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันก็หนาวแล้วเนาะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดอยู่ข้างนอก ถ้าเกิดมันเจอหมอกเนาะ มันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ไง เนี่ยดำๆแบบเนี้ย นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าเออหนึ่งก็ปล่อยไว้ข้างนอกนี่คือหนึ่งปล่อยเลยนะคะ ข้างในหนึ่งก็ ไม่ได้ปล่อยอย่างเดียวหนึ่งทิ้งเลยหนึ่งตัดทิ้งออกไปหมดเลยนะคะ นี่ก็มาอัปเดตในสวนให้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรก็เริ่มหนาวมากขึ้นนะคะพริกก็มันก็ไม่โตหรอกมันก็ได้เท่านี้เนาะ ก็ปีหน้าก็ปลูกใหม่นะคะ ปีนี้เรียนรู้กันไปนะคะ ปีหน้าหนึ่งก็จะปลูกพริกปลูกมะเขือแต่ว่าหนึ่งจะไม่ปลูกเยอะนะคะ แล้วก็หนึ่งจะปลูกผักอย่างอื่นด้วย ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย